สำหรับวันนี้เราก็จะพาทุกท่าน ไปชมบรรยากาศการเข้าค่ายคุณธรรม ของนักเรียนโรงเรียนสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ตั้งแต่ชั้นม หนึ่งถึงม หก สำหรับวันนี้ก็เป็นชั้นม หก ก็มาชมบรรยากาศ ความน่ารักสดใสของ หนูๆนักเรียนชั้นม หกกันได้
หนึ่งถึงห้านี้ไม่ใช่ของเล่นนะครับ จากนี้ไปจะเป็นของจริง ที่ไม่ว่าจะเป็นระดับมหาวิทยาลัย วิทยาลัย มัธยม อาชีวศึกษา หรือประถม หรือแม้แต่อนุบาล เพราะฉะนั้นไม่ต้องอย่าไปดูถูกว่าเป็นของอนุบาลใช้ เพราะเราใช้ถึงระดับอุดมศึกษาเลยนะครับ เขาใช้สิ่งนี้ เราจะมาดูกันตอนเย็นว่า หนึ่งถึงห้า มันเปลี่ยนแปลงอะไรชีวิตเราได้บ้าง เดี๋ยวพูดตามอาจารย์นะครับ ฟังด้วยและพูดตามด้วย โอเคนะครับ หนึ่ง อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงเราคนที่พูดตามอาจารย์เลย เริ่มใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้เรามาดูกันว่า หนึ่งถึงห้า เกิดอะไรกับเราบ้าง พูดตามอาจารย์นะลูก หนึ่ง สติอยู่กับตัวตลอดเวลา สอง ฟังให้มากกว่าพูด สาม สติรู้อยู่กับลมหายใจ สี่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ใครไม่ยิ้มอาจารย์แช่งไฟไหม้เตาแก๊สที่บ้านเลยนะ แสดงว่าไม่ได้เข้าห้องน้ำมาหนูเข้าแล้วแต่ทำไมไม่ยิ้มนะนี่นี่คือยิ้มนะอาจารย์นี่คือยิ้มนะ แต่ถ้าเกิดเรามีเสียงมาด้วยแสดงว่าหัวเราะ เอาใหม่ทบทวน เวลาบอกยิ้มแย้มแจ่มใสต้องยิ้มด้วยนะลูก เพราะรอยยิ้มทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าหัวเราะ ก็โอเค แต่หัวเราะมากเกินไป อาจจะได้ตรวจสารเสพติดนะครับ หนึ่ง สติอยู่กับตัวตลอดเวลา สอง ฟังให้มากกว่าพูด สาม สติรู้อยู่กับลมหายใจ สี่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ห้า นั่งอยู่รู้ว่านั่ง แต่ถ้าเกิดยืนยืนทำแบบอาจารย์นะครับ ห้านี้เราจะพูดว่าอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเรานอนหงายแล้วเราเอามือจับตรงนี้ ไม่ใช่ปวดขาหรอกลูก นอนอยู่รู้ว่านอนนะอาจจะถ้าตอนนี้ลองนั่งก็รู้ว่านั่งทีนี้พระอาจารย์จะนับเลข แล้วให้เราพูดประโยคข้างหลังตัวเลข จำได้ไหมไม่ได้ทบทวนใหม่ครับ รอบนี้ไปพร้อมๆกันพระอาจารย์กับเราพูดพร้อมๆกันเลยนะเตรียมพร้อม หนึ่งสติอยู่กับตัวตลอดเวลา สองฟังให้มากกว่าพูด สามสติรู้อยู่กับลมหายใจ สี่ยิ้มแย้มแจ่มใส ห้านั่งอยู่รู้ว่านั่งพระอาจารย์จะวัดผลจากสตาฟข้างหลังถ้าทำได้ครบทุกคนพวกเราผ่านไม่ต้องมาสอบ ตอนก่อนทานข้าวแต่สตาฟทำไม่ได้ เริ่มใหม่ทั้งหมดสตาฟยืนครับ ต้นถามที่ฟังพระอาจารย์ด้วยความน่ารักใครยืนช้าแสดงว่า เป็นเป็นสาวนะ หันมาทางนี้ลูกสตาฟ พระอาจารย์จะตัดสินจากว่าถ้าสตาฟทำได้เราก็ไม่ต้องทำมามามาทำให้พระอาจารย์ดูนะครับก็คือผ่านไปเลยวิชานี้อาเตรียม ยืนอยู่ยืนอยู่รู้ว่ายืนนะครับสตาฟเตรียมครับ ส่งเสียงดังๆให้ดังไปถึงข้างหน้านี้ด้วยอ้าวเตรียมพร้อมเริ่มครับหนึ่ง โอเคสอง ใช้ได้ใช้ได้สาม สติรู้อยู่กับลมหายใจ เอาไหมหนึ่งไหม หนึ่ง อืม นี่นี่ เข้ามาฟังใกล้ๆแล้วนะตรงนู้นยังไม่ได้ยินหรอกสาม สติรู้อยู่กับลมหายใจ สี่ ทำไมไม่ยิ้มอ่ะยิ้มด้วยสิห้า ยังจะนั่งอยู่เหรอ นี่ยืนเรายืนแล้วนะเออแต่ถ้านอนทำก็นอนอยู่รู้ว่านอนส่วนใหญ่นอนจะไม่รู้หรอกนอนก็หลับเองใช่ไหมจ๊ะ เนสเนสเหรอลูกอยู่ไกลๆอ่านว่าเนยเลยเดินมาดูใกล้ๆ มีใครชื่อน้องไหนบ้างไหม ไม่มีนะครับ อ่ะสตาร์ททำได้แล้วอ่ะทุกคนผ่านสตาร์ทสตาร์ทนั่งลงได้ทีนี้พระอาจารย์จะพูดตัวเลขเราพูดประโยคที่
และนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งของการเข้าค่ายคุณธรรมของนักเรียนชั้นม หก โรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ เป็นการเข้าค่าย ชั้นระวัน ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง หรือว่า กดไลค์กดแชร์กัน ได้